สวัสดีครับอ่าพบกับผมกับเจมายครับ เวอร์ชั่นหนูน้อยหมวกแดงนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาเล่นนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงนะครับผม อืม ตามในเรื่องมันบอกว่าคุณแม่บอกให้เอา ของกิน ก็เค้กนะครับอืมไปให้คุณยายนะครับผม
จะอ่ะ คิดเอง
อืมไปให้คุณยาย แล้วระหว่างเดินทางนี้อ่ะเราออกเดินทางกันเลย
ครับเจอลาวานรก
เดินไป บ้าน อ่า ระหว่างทางนะครับอืม หนูน้อยหมวกแดง
เราว่า ฮะ
ระหว่างทางนะครับอืมหนูน้อยบอกเลยก็ได้เจอ บ่อละลาวามรณะนะครับอืมก็ต้องผ่านไปให้ได้อ่า เฮ้ย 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 เฮ้ยโนล้อแรกล้อแรกล้อแรกอ่ะ
หนูน้อยหมวกแดงคนนี้เขาโง่นะฮะเขาไม่อยากรอด เขาช้ำ
อ่า อืมคราวนี้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเมื่อกี้แค่เทสก่อนนะครับอืม สักครู่ระหว่างทางนะหนูน้อยหมวกแดงก็ ไปเจอทุ่งหญ้าและเอ่อเป็นคนรักสัตว์มากนะครับ อืม อะไรเฮ้ย
ตาย
โว้
แล้วใครมันไปอยู่
อุกกาบาตตกนะครับอืมอุกกาบาตตก <laughs> เอ่อต่อไปเราต้องเดินทางไปบ้านคุณยายนะครับอืม
เราไปที่นี่ บ้านจุกกุนะฮะ
อ่าแล้วระหว่างทางหนูน้อยหมวกแดงก็ไปเจอ ทุ่งหญ้าแล้วก็เจอพืชพันธุ์ไม้นานาชนิดนะครับอ่ามีข้าวด้วย แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ทำประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเกี่ยวข้าวอืมเหยียบเหยียบเหยียบ
ข้าว
นี่ต้องเหยียบนะครับ
ไอ้กิฟเปอร์มันบ้านไอ้กอนว่ะ
เสร็จแล้วก็
ตายระเบิดตายแน่
ตามเนื้อเรื่องหนูน้อยหมวกแดงต้องไปเจอสัตว์นะครับ
อันนี้เซิร์ฟแหลกอยู่ไม่เห็น
อ่า
แต่ถ้า อะไรระเบิด
เอ้ยอุกกาบาตตกนะโอ้โหสุดยอดเลย อุกกาบาตตก
โดน creeper อ่ะ เล่นเร็วเห็นเห็นช้าง
อ่าหนูน้อยหมวกแดงก็ได้เจอสัตว์นะครับอืมต้องปานี
บ้านเนี่ย
เอ่อหนูน้อยหมวกแดงก็ได้เล่นกับสัตว์นะครับเย่เล่นเล่นเย่เอ้ย อ่า แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ไปเจอน้ำแล้วก็โดดลงไปเลย เพื่อจะมาเล่นกับหมูนะครับอืม นี่ตายซะ อ่า
ตาย
ต่อไปก็ อืมนี่คือบ้านคุณยายนะครับมีต้นไม้ที่ไม่สมประกอบอยู่หนึ่งต้นจะต้องเอาเค้กไปให้คุณยายนะครับ เค้กเค้ก นี่เอาเค้กมาคุณ คุณยายเดี๋ยวมาเยี่ยมแล้ว ดีเอาวางไว้ ไปเยี่ยมคุณยายดีกว่า
เสียงโคตรทุเรศ
เฮ้ย หมาป่าอ้าตายแล้วในจุดก็ถึงการละอวสานของหนูน้อยหมวกแดง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเดินไปเหยียบกับ